เป็นกล้องดิจิตอลค่ะ
กล้องนะครับโอ้โหกล้อง
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้เกือบหมดเลยยัง
ใกล้แล้วค่ะเหลืออีกเพียง4รางวัล
อีก4รางวัลเท่านั้นนะครับกล้องดิจิตอลนะครับ คุณ อันนี้เขาเขียนเป็นคำนำหน้าด้วยนางสา
นางสาวนี้ตื่นเต้นอยากจะเห็นอยากจะเห็นคุณต้นอยากจะเจอแล้ว
ว เห็นคุณมานานแล้วเห็นคุณมานานแล้วนี่เป็นนางสาวครับ
อ่ะ
นางสาว เจนจิรา สกุณีนะฮะ
ค่ะ
นางสาวเจนจิรา
อยู่ไหมคะคุณเจนจิรามาแล้วค่ะคุณนางสาวยัง
โอ้โห
เด็กอยู่เลยเพิ่งจะนางสาวหรือเปล่าคะ
นางสาวเจนจิรานะครับ ครับ อันนี้เป็นกล้องดิจิทัล Samsung ES 25อยากได้ใช่ไหมก็ไปซื้อสิครับ
นี่
อันนี้เขาสำหรับผู้โชคดีเท่านั้น
เดี๋ยวกำลังสแกนบาร์โค้ดกันอยู่นะคะสักครู่
แกบาร์โค้ดอยู่อยากได้แล้วส่งมีไหมฮะมีชิงโชคไหมครับไม่มี
ส่ง SMS มาก็ได้นะคะ
ไม่ใช่พี่
มาแล้วค่ะ
เล็กกระทัดรัดดีนะครับอันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
รางวัลต่อไปค่ะเป็นเครื่องซักผ้าค่ะ
ต่อไปเป็นอะไรครับ โอ้
ใหญ่มาก
เครื่องซักผ้าแล้วเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ๆใช่แล้วค่ะ พอเดี๋ยวรางวัลสุดท้ายก็จะเป็น หม้อข้าวไม่ใช่นะคะ
เล็กลง
ต้องใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
มาแล้วครับเครื่องซักผ้าครับ
มาแล้วค่ะ
คุณเครื่องซักผ้านะฮะใครจะได้ไป
นี่ใครจะได้เครื่องซักผ้าไป
ใครจะได้ไป คุณ อ่านเลยครับ ยากอันนี้อ่านยาก
คุณ เอี้ยงวีระวุฒิสิริค่ะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณ
เอี้ยงเหรอ
เอี้ยงหรือ
เลี้ยง
เลี้ยง
คุณเลี้ยงเหรอ
ไม่มีโบกมือนี่คือ
ไหนครับไหนครับ
โบกมือคืออะไรคะมาแล้ว
นี่ครับ
ชื่ออะไรคะคุณพี่คะ เอาแบบถูกต้องเลยชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ เอี้ยง
เอี้ยง
นี่ดิฉันอ่านถูกแล้วเลี้ยง
เลี้ยง คุณเลี้ยง นี่ คุณเลี้ยงได้ เครื่องซักผ้าไปนะฮะ ตรงไหมครับ ถูกต้องนะฮะ
เป็นผู้โชคดีได้เครื่องซักผ้ากลับไปถ้าแบกไม่ไหวยกให้หนูได้นะคะ
ขอบคุณครับ
รางวัลต่อไปค่ะใหญ่กว่าเครื่องซักผ้าค่ะ
รางวัลต่อไปครับอะไรครับ
ตู้เย็นค่ะ
ตู้เย็นโอ้โห ตู้เย็นตู้เย็นใครอยากได้ตู้เย็นครับใครอยากได้ตู้เย็นใครอยากได้ตู้เย็น
ยกมือเลยค่ะ ส่งกระแสจิตมาแรงๆนะคะ
นี่ ขอให้คนที่อยากได้ได้ขอให้คนที่ไม่อยากได้ก็ได้ วันนี้ ใครจะมากับดวงได้ตู้เย็นไปนะฮะ
ใครจะได้ตู้เย็นกลับบ้านไป
ตำตะตำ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 คุณ อ่านไม่ออกแล้วครับ
ทำไมคุณทำกับดิฉันอย่างนี้คุณปราณีจรูนกลรักค่ะ
คุณ ปราณี คุณปราณี ครั้งที่
1 ค่ะ
หนึ่ง คุณปราณีครั้งที่
2 ค่ะ
คุณปราณีครั้งที่
3ค่ะแสดงว่าเขาไม่อยากได้แน่ๆเลยค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมรางวัลใหญ่แล้วต้องให้โอกาสคนที่เขาอยากได้นิดนึงนะฮะ ต่อไป คุณ ศรีเมืองเกษตรกุลนะครับคุณศรีเมืองเกษตรกุลครั้งที่
1ค่ะ
คุณศรีเมืองเกษตรกุลครั้งที่
2ค่ะ
คุณศรีเมืองเกษตรกุลครับ
อยู่ไหมคะ
ครั้งที่
3ค่ะ
โอ้โห
แสดงว่าไม่มีใครอยากได้ตู้เย็นไปเลยนะคะ
ตู้เย็นน้อยใจเลยเนี่ย
ใช่ค่ะบอกว่าอยากได้ลำโพงกับน้ำแข็ง
ฉันอุตส่าห์ตัวใหญ่ไม่มีใครได้ฉันไปเลยนะฮะอ้าว ต่อไปแล้วครับ จะเหนียวอยู่ไหมครับคนนี้คุณ ปริศนาชัยเสน่ห์ครับ
คุณปริศนาค่ะ
คนปริศนา ชัยเสน่ห์นะครับ ครั้งที่
คุณปริศนาครั้งที่1ค่ะ
คุณปริศนาครั้งที่
2ค่ะ
คุณปริศนาครั้งที่
ไม่อยู่อีกเช่นเคยนะ